สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วัฏจักรชีวิตมนุษย์ วันนี้หนาวโคตรๆเลยนะ วันนี้มาเดินในห้างสรรพสินค้านะคะ หนาวโคตรๆเลยก็มาอาศัยไฟ แห่งความสวยนะคะ ก็วัฏจักรของชีวิตมนุษย์นะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า คนเรามี หิวมีกินมีอยากนะ Every life of a human being นะคะ Uh, so I just need some uh, uh, a little bit beautiful light shining on my beautiful uh, Keam Holsmen Hello World Hello World <laughs> Shopping Center นะคะที่ North of E U นะคะ ก็ เดี๋ยวนะเนาะ เอานะคะ Shopping Center นะคะ North E U นะคะก็ นี่ก็ห้างสรรพสินค้า อันนี้ก็ ร้านเสื้อผ้านะคะ ร้านเสื้อผ้าก็ ร้านเสื้อผ้าก็ไม่ต้องให้เห็นหน้าพี่คิมหรอกลูก เนาะ เฮนเนตเมอร์เลจนะคะแล้วก็ โอ้ เอาหน้าสวยๆดีกว่าเนาะ เฮ้ยเอ้ย เนี่ย allergic with the clothes นะคะ ดู modern modern ของ H and M ปีนี้นะ modern modern กึ่งหนาวกึ่งร้อนเนาะ ครับ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชีวิตดีๆ ก็ชีวิตก็เลือกได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเลือกด้วยกันนะคะ ตอนนี้ห้างแต่ละห้างเขียนป้ายนะไอ้เสื้อร้านขายของทุกอย่างนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหม นะ sales นะ every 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 shop นะ close seventy percent นะ ก็ น่าสวยๆดีกว่าเนาะ <laughs> อันนี้ทางขึ้น อันนี้ก็ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นร้านเสื้อผ้าสปอร์ตแล้วก็ ส่วนมาก คน เงียบโคตรๆเลย แล้วเวลาลงลงทางไหนวะเนี่ย ฮะ เราลองเดินขึ้นไปดูมะเนาะ มีอะไรข้างบน นะ ข้างบนมีอะไร ขึ้นไปดูกันนะเพื่อนๆนะ อุ๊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 อย่างนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ มือหนึ่งก็ถือ เสื้อกันหนาว วันนี้ลบสิบองศาข้างนอกนะคะ แต่ข้างในห้างก็โอเคเพื่อนๆนะห้างสรรพสินค้าค่ะ ชีวิตดีๆ ชีวิตเลือกได้นะคะเพื่อนๆนะคะ มาเลือกใช้ชีวิตที่ ให้ความสุขกับตัวเองนะคะ ชีวิตที่ อิสรภาพทางเวลา อิสรภาพทางการเงินนะคะ Freedom Life Freedom Time Freedom Economic นะคะ เราก็สามารถไปเดินช้อปปิ้งได้ทุกวันนะคะ กินหรูอยู่ดีได้ทุกวันนะคะ ชีวิตของมนุษย์เรา นะคะเลือกในสิ่งที่ชอบเลือกในสิ่งที่ใช่นะคะอ๋อขึ้นมานี่ก็เป็น คาร์ดอุนซอนนะคะ เออ นี่นะคะคาร์ดอุนซอน นะคะก็ มันอะไรของมันวะ network เนาะ เสื้อผ้าผู้ชายก็เห็นได้ไปถึงนะก็โอเคเราเดินไป ทางนู้นเนาะ อืม นี่คือห้างสรรพสินค้านะคะ เอ่อ ห้างสรรพสินค้านี่ก็ Hennes Mauritz นะคะก็เป็นของ man shop นะคะเสื้อผ้าของผู้ชายนะคะ เอ่อ เอ่อ Hennes Mauritz นี่ดังมากนะคะในยุโรปนะคะ ของ ดีไซเนอร์ของประเทศสวีเดน Hennes Mauritz โฮเอ็ม นะคะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะเพื่อนๆช้อปปิ้งนะไปดู robot กันไหม เนาะ ดู robot นะคะดู robot ซื้อ robot สักนะ Children toy นะ ดู robot กัน เนาะ อีลอนมาร์กนะคะ เจนเซน and อีลอนมาร์กนะคะก็ เขา interesting เกี่ยวกับ children toy a lot นะคะอีลอนมาร์กกับ เจนเซนนะคะ Nvidia เขา grow up มาจาก พวก children toy ทั้งนั้นเลยนะคะว่าทำไม มัน เออ มันมันวิ่งได้นะคะ children toy นะคะ เออ เออ ดู robot เห็นป่ะ เนี่ยนะฮะ อืม หาอะไรวางเขา เนาะ children toy นะคะ นะคะ หาดู robot สักชิ้นนะคะ กันได้ เพื่อนๆค่ะ ไป ชิ้นเด่น นะคะไปส่วน เดินเข้าร้าน ขายของเล่น robot นะคะ เห็นปะ Robot แต่ว่า อีลอน มัสก์ and เจนเซนนะคะเขาก็ สนใจในเรื่องเกี่ยวกับ ของเด็กเล่นนะคะของ robot เนาะเพื่อนๆนะ นี่ robot เอาสักตัวไหม robot สักตัวไหมเพื่อน robot อีลอน มาร์กหรือเจนเซนนะคะแล้วก็พวกที่ทำเกี่ยวกับระบบ robot นะคะทุกอย่างนะคะหุ่นยนต์ หุ่นยนต์นะคะ robot นะคะก็มาจาก Children Toy ทั้งนั้นเลยนะว่าเอ๊ะ ทำไม หุ่นยนต์มันแบบ Star Wars Star Trek นะคะ ในหนัง Star Wars Star Trek ทุกอย่างนะคะ ในหนังเกี่ยวกับ magnetic ทุกอย่างเกี่ยวกับ solution นะคะ มาจาก Children Toy ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆนะ คิมก็อยากได้ไว้สัก หนึ่งตัวนะคะสัญลักษณ์ นะคะ อันนี้ robot คู่ต่อสู้ แล้ว พวกเกี่ยวกับทำระบบ เอ ไอ เกี่ยวกับระบบ Robonoid นะคะก็สตาร์ทมาจากร้านขายของเด็กเล่นทั้งนั้นนะคะ Children นะคะ Children Toy ทั้งนั้นนะ มาจากนี้มาจากที่นี้ทั้งนั้นเลยนะคะ พวกเกี่ยวกับ ระบบหุ่นยนต์นะคะ ขับเคลื่อน Robonoid นะคะ เขา สนใจในเรื่อง Children Toy ฮะทำไม everything มัน movement ได้มันไปได้นะคะแฟนตาซีไปได้ค่ะก็อยากได้เหมือนกันนะคะที่อยากได้ robot นะคะ อยากได้ไว้สักตัวอันนี้คู่ต่อสู้ robot คู่ต่อสู้ อยากได้ หุ่นยนต์ สักตัวนะ robot แย่งเด็กน้อยเล่น เปิดไว้ที่บ้านสักตัว เนาะ ไว้ที่บ้านสักตัว ชอบมากเลย เออ ของเล่นเด็กนะคะทุกอย่าง ก็ ดูแล้วมันก็เพลินนะจะจะ happy life นะคะ ดูของ Children นะคะ Dockers นะคะทุกอย่าง เพลินนะคะเพลินนะมากกว่าที่ไป ช้อปปิ้งในห้างใหญ่ๆโตๆนะเพื่อนๆนะคะ อืม อืม ดู robot โรบนอยนะคะหุ่นยนต์ทุกอย่างนะคะ ร้านขายของเด็กนะคะ Children toy <laughs> นะอยากได้ <laughs> อยากได้มากเลยค่ะโอ้ชอบมากเลย อะไรก็เป็น shopping center เสื้อผ้านะคะไปก็ Children toy make me happy and very happy. So we go down to the first floor. Okay, <laughs> one, two, three. Go down to the first floor. นะทุกคนก็มาเดินช้อปปิ้งกันนะไลฟ์สไตล์นะคะไลฟ์สไตล์เขาก็มาเดินช้อปปิ้งกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ชีวิตดีๆ ชีวิตเลือกได้นะคะ ความสุขของชีวิต <laughs> วันนี้ I have uh, more free time freedom time freedom time lifestyle นะคะ แล้วก็ happy ending life นะคะ The business uh, so ตรงนี้ so นี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารซูชิ restaurant เนาะชีวิตดีๆก็เอาละเนาะเพื่อนๆนะคะวัฏจักรของชีวิตมนุษย์ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะกินนะคะ กินช้อปปิ้งนะคะ กินกับช้อปปิ้งเนาะวัฏจักรชีวิตมนุษย์เนาะโอเคไลฟ์สไตล์นะคะแต่ว่า Happy Ending Life นะคะ shopping center นะคะเราก็มาดูที่ร้านเบเกอรี่เนาะนี่ก็ซูชินะคะซูชิก็เป็นร้านอาหารของซูชินี่เป็นร้านอาหารของซูริอะไรซาซาอะไรซาบซาบารุซาบารุซูชิซาบารุจะจะเป็นนิดก็ไม่ใช่